สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้เรา มาดูวัวนะเพื่อนๆ เรามาให้ฟาง วัวกินนะเพื่อนๆตอนเช้าๆแบบนี้ อากาศ ร้อนเพื่อนๆตอนวันนี้ ตอนเช้าๆแต่อากาศร้อนมากวันนี้เพื่อนแดดร้อน เราไม่ได้ปล่อยวัวออกไปข้างนอกนะเพื่อนๆวันนี้ เพราะว่าชาวบ้านหว่านข้าวเต็มไปหมดนะเพื่อนๆไม่ค่อยมีที่ว่างเท่าไหร่ตามทุ่งนา เราเลย ต้อง เอาวัวไว้ในคอกนะเพื่อนให้กินฟางไปก่อน ตอนบ่ายๆเราถึงจะปล่อยออกไปกินหญ้าข้างๆบ้านนะเพื่อนๆตามทางข้างๆบ้าน ตามหน้าบ้านรอบทางยังมีหญ้าอยู่นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนๆตอนบ่ายให้ เราจะปล่อยให้เดิน บ้างนิดหน่อยนะเพื่อนๆให้วัวเดินออกกำลังกายตอนเช้าบ่ายๆนะเพื่อนๆแต่ตอนเช้าถึงตอนเที่ยงเราจะให้กินฟางในคอกไปก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่า เราปล่อยเร็วไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่าเรา ไม่มีที่ให้วัวเดินนะเพื่อนๆเพราะว่าตามทุ่งนา ชาวบ้านจะหว่านข้าวเกือบหมดแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้วัวก็กินฟางอยู่นะเพื่อน
กูลูกเออដាក់
<laughs>
ឃើញអីអឺដាក់
อาจจะดูแออัดไปนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆแต่ว่า
អីអឺដាក់
เราจำเป็นต้องให้อยู่ในคอกก่อนถ้าว่าเราปล่อยเร็วเกินไป วัวเขาจะไม่อยู่นิ่งเขาจะเดินไปเดินมานะเพื่อน เราต้องเฝ้าตลอดถ้าเราปล่อยไป เราเลย ปล่อยเฉพาะช่วงบ่ายตอนเกือบเย็นๆนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆให้เขาได้เดินออกกำลังกายบ้างนิดหนึ่ง แต่ตอนเช้าไปถึงตอนกลางวันเราก็จะให้อยู่ในคอกก่อนให้กินฟาง เราจะเอาฟางมาให้กินก่อนนะเพื่อนๆ เป็นช่วงหน้าฝนจะไม่มีที่ให้วัวเดินเนาะเพื่อนๆเท่าไหร่นะ เพราะว่าตามทุ่งนาข้าวก็จะเต็มทุ่งนาแล้วเพื่อน ชาวบ้านเริ่มทำไร่ไถนา ปลูกข้าวหว่านข้าวเต็ม เหลือบ้างนิดๆหน่อยๆก็ ถ้าวัวเยอะก็ปล่อยไปไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะเดิน ไปเดินมาอาจจะลงข้าวของชาวบ้านได้เราก็เลย ให้อยู่ในคอกดีกว่านะเพื่อนๆ ตอนบ่ายเราถึงจะปล่อยให้เดิน รอบๆบ้านข้างๆทางหน้าบ้านให้กินหญ้านิดๆหน่อยๆ ถ้าวันไหน ว่างๆนิดหนึ่งเราก็ไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้กินบ้างเนาะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆเราก็ให้กินฟางไปก่อนเนาะ ให้กินฟางสลับกับกินหญ้าบ้างเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าหญ้าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเพื่อน เราไม่ค่อยมีที่ปลูกหญ้าเท่าไหร่ เราให้กินหญ้าบ้าง ให้กินฟางบ้างเนาะเพื่อน ตอนนี้ ตอนนี้วัวกำลังกินฟางเนาะเพื่อน ฟางก็จะเป็นฟางก้อนนะเพื่อนๆที่อัดมาจากนาปรังนะเพื่อน ฟางเป็นก้อนๆเรามาทำมาผลให้วัวกินนะเพื่อน แถวนี้วัวจะเยอะนะเพื่อนๆตามหมู่บ้านเราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะ บางคนก็ปล่อยไป บางคนก็ไม่ได้ปล่อย ถ้าทุกคนปล่อยไปก็อาจจะไม่มีที่ให้วัวเดินได้นะเพื่อน เพราะว่าวัวเยอะ บางคนปล่อย บางคนก็อยู่ในคอกแบบนี้แหละเพื่อน ถ้าวันไหนว่างก็ปล่อย วันไหนไม่ว่างก็ ให้อยู่ในคอกไปก่อน เพราะว่าที่มันแคบเนาะเพื่อนๆ ตามทุ่งนาทีละนิดๆหน่อยๆ แต่วัวเยอะ วัวชาวบ้านเยอะเนาะเพื่อนๆ เลยปล่อยไปไม่ได้นะ ตอนหน้าฝนก็จะลำบากนิดหนึ่งแบบนี้แหละเพื่อนๆ ตอนหน้าแล้งก็หลังเกี่ยวข้าวก็จะปล่อยได้สบายนะเพื่อน แต่ตอนหน้าฝนก็จะลำบาก ถ้าใครวัวเยอะก็จะลำบากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆ เราพยายามนำภาพบรรยากาศ ชนบท บ้านนอกวิถีชีวิตชาวบ้านตามบ้านนอกของเรามาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆครับ
กินไปลูกกินไป อืมดาวละ